สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่ชื่นชอบไม้ที่มีชื่อดี มีมงคลต่อผู้ปลูกในบ้านเรือนนะครับเจ้าต้นที่ว่านี้ก็คือใบเงินใบทองแล้วก็ใบนาคถึงแม้ว่าตัวเขาเองไม่ใช่ต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในย่านบ้านเรามาแต่ก่อนเก่าแต่มาปลูกในบ้านเรือนเรานานแล้วถึงแม้ว่าไม่มีหลักฐานว่าเข้ามาเมื่อไหร่ก็ตามนะครับแต่เรามีความเชื่อกับชื่อของต้นไม้นี้ว่าถ้ามีแล้วแล้วก็นำมาใช้ในงานมงคลต่างๆก็จะเป็นสิริมงคลทั้งแก่ผู้ที่นำมาใช้ในงานนั้นและก็รวมไปถึงการปลูกเลี้ยงในบ้านเรือนก็นำมาซึ่งความเป็นมงคลต่างๆเพราะดูชื่อก็รู้แล้วว่าเป็นมงคลครับใบเงินใบทองใบนาคเราไปทำความรู้จักกับต้นไม้ทั้ง3ต้นนี้ซึ่งเป็นต้นไม้ที่อยู่ร่วมสกุลและชนิดพันธุ์เดียวกัน ไปดูกันเลยครับ เช่นเคยนะครับมือเย็นสตูดิโอต้องขอบคุณท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ที่ได้ดูคลิปต่างๆของมือเย็นแล้วก็แนะนำมาว่าอยากจะรู้จักต้นไม้ต่างๆซึ่งหนึ่งในหลายๆต้นที่แนะนำมาก็คือเจ้าทั้งใบเงินใบทองแล้วก็ใบนาคขออนุญาตมัดรวมกันเลยนะครับเพราะเนื่องจากว่าเป็นต้นไม้ที่มีชื่อวิทยาศาสตร์เดียวกันเลยชื่อวิทยาศาสตร์ของเขาก็คือ Graptophyllum pictum โดยชื่อสกุลของเขานะครับก็มาจากคำในภาษากรีกอยู่2คำก็คือ graptos ซึ่งหมายถึงป้ายหรือทาสีนอกจากนี้แล้วก็มาจากอีกคำหนึ่งก็คือคำว่า phyllon ซึ่งแปลว่าใบนั่นแสดงให้เห็นว่าตัวใบของเขาจะเหมือนถูกป้ายหรือทาสีนั่นเองนี่เป็นลักษณะเด่นของต้นไม้ในสกุลนี้เลยนะครับจะไม่ได้มีใบที่เป็นสีเดี่ยวเดี่ยวอยู่แล้วอย่างเช่นที่เราเห็นใบนาคนั้นเราก็จะพบว่าตัวขอบนั้นจะเป็นสีออกเขียวด้านๆแล้วก็อมแดงนิดๆแต่บริเวณไส้กลางนั้นก็จะมีสีขาวอมแดงและนอกจากนี้ตัวเส้นใบก็จะมีลักษณะอมแดงมากๆเลยนะครับถ้ามองในลักษณะไกลๆเราก็จะเห็นเป็นไม้ด่างที่มีสีสันสดใสนอกจากนี้แล้วชื่อชนิดพันธุ์ pictum ก็ยิ่งย้ำลงไปเลยครับว่าตัวต้นไม้ชนิดพันธุ์นี้เป็นต้นไม้ที่มีสีสันเหมือนใบนั้นถูกแต้มหรือถูกทาสีการรู้จักชื่อวิทยาศาสตร์ถึงแม้ว่าจะเรียกยากไม่คุ้นปากคุ้นลิ้นเราสักนิดหนึ่งแต่ว่ารู้จักไว้สักนิดดีนะครับทำให้เราได้ทราบว่าต้นไม้ต้นนั้นมีความพิเศษอย่างไรแล้วก็นักพฤกษศาสตร์ช่วยเราจำแนกแยกแยะต้นไม้ต้นนั้นออกจากต้นอื่นๆได้อย่างชัดเจนเลยครับอย่างที่มือเย็นเกริ่นไปในตอนต้นนะครับว่าถึงแม้เจ้าใบเงินใบทองใบนาคนั้นเป็นต้นไม้ที่มีชื่อไทยดูเหมือนว่าเป็นไม้ไทยแต่ก่อนเก่าแต่แท้ที่จริงแล้วเขาไม่ใช่ต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในย่านบ้านเรานะครับเขามาจากเกาะนิวกินีซึ่งเป็นย่านที่มีเขตภูมิอากาศในทำนองเดียวกัน กับบ้านเราก็คือเป็นเขตร้อนชื้นเพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกใจเลยครับเมื่อเข้ามาอยู่ในบ้านเราแล้วก็สามารถจะเจริญเติบโตได้ดีในบ้านเราและหลายท่านที่ปลูกไว้นานแล้วก็จะรู้ว่าเจ้าใบเงินใบทองใบนาคนั้นเป็นต้นไม้ที่เลี้ยงดูได้ง่ายมากๆแทบไม่ต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษเลยถึงแม้ว่าจะมีชื่อไทยที่แตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นใบเงินใบทองแล้วก็ใบนาคทั้ง3ต้นนี้ใช้ชื่อวิทยาศาสตร์ร่วมกันเลยนะครับก็คือ Graptophyllum pictum แล้วก็จัดเขาไว้เป็นไม้พุ่มสูงพอสมควรเลยนะครับโดยเราอาจจะเห็นความสูงของเขาที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ก็ประมาณสัก1เมตร50เซนแต่ถ้าหากเราปล่อยเขาสูงตามธรรมชาติของเขาอาจจะเห็นเขาสูงได้ถึง2หรือ3เมตรเลยก็เป็นได้ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าเจ้าใบเงินใบทองใบนาคนั้นเขาจะมีต้นแล้วก็มีกิ่งก้านที่แข็งแรงพอสมควรเลยโดยถ้าหากเราปล่อยเขามีอายุยืนยาวหลายปีเราก็จะพบว่าตัวลำต้นนั้นค่อนข้างใหญ่เลยนะครับแล้วก็จะมีเปลือกสีน้ำตาลซึ่งแตกเป็นร่องตามแนวยาวแล้วก็มีเนื้อไม้พอสมควรจึงทำให้การชูต้นขึ้นไปเป็นไม้พุ่มสูงนั้นทำได้ดีมากๆนอกจากนี้แล้วกิ่งเนี่ยถึงแม้ว่าจะหักเด็ดได้โดยง่ายแต่ก็ไม่ถึงกับง่ายนักก็จึงทำให้การชูตั้งของทรงพุ่มเนี่ยทำได้ดีเพิ่มมากขึ้นเราจะเห็นใบเดี่ยวเป็นรูปไข่เนี่ยนะครับหรือแกมขอบขนานซึ่งตัวผืนใบเนี่ยก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปแต่จะมีลักษณะร่วมกันอยู่ก็คือตัวขอบใบเรียบโคนใบสอบปลายใบแหลมแล้วก็ตัวเนื้อใบเนี่ยค่อนข้างหนาพอสมควรนะครับแล้วเราก็จะเห็นเส้นใบชัดแล้วก็มีเนื้อใบที่มีสีแตกต่างกันไปลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของดอกที่เป็นช่อกระจะแบบนี้นะครับก็จะให้ดอกถึงแม้ว่าไม่โดดเด่นเพราะว่าเป็นกลีบดอกที่ดอกบางแต่สีของดอกฉูดฉาดในที่นี้ก็จะเป็นสีดอกอมสีบานเย็นหรือสีม่วงๆก็ดูสดใสมากๆเลยครับสำหรับใบเงินนะครับก็จะมีลักษณะคล้ายกันกับเจ้าใบนาคนี่แหละแต่ว่าตัวสีนั้นจะมีความแตกต่างกันไปโดยใบเงินนั้นตัวขอบเนี่ยก็จะมีสีขาวนะครับแล้วก็จะเหลื่อมหรือเหลือบสีเข้ามาทับบนสีเขียวด้านๆที่อยู่บริเวณตรงกลางแต่จะมีลักษณะแต้มของสีในทำนองเดียวกันกับใบนาคนี่แหละนอกจากนั้นตัวใบทองก็จะมีความโดดเด่นตรงที่ตัวเนื้อใบส่วนใหญ่ของเขาจะเป็นสีทองหรือเป็นสีอมเหลืองนะครับก็ยังจะคงมีสีเขียวด้านๆประปรายอยู่ในใบทองนั้น
Okay.
ก็ถ้าหากเรานำใบทั้ง3มาวางเรียงกันเราก็จะเห็นความแตกต่างจึงเป็นที่มาของใบเงินใบทองใบนาคด้วยเหตุนี้เองครับสำหรับท่านที่ยังไม่มีในครอบครองในปัจจุบันก็สนนราคาของเจ้าใบเงินใบทองใบนาคนั้นถึงแม้ว่าจะได้รับความนิยมในฐานะของไม้มงคลที่ปลูกในบ้านเรือนแต่ก็ด้วยอุปนิสัยในการปักชำและก็ขยายพันธุ์ได้ง่ายก็จึงทำให้มีมูลค่าไม่มากนักก็ลองสอบถามจากร้านต้นไม้ที่อยู่ใกล้แล้วก็ใช้เป็นประจำนะครับหรือสั่งจากออนไลน์ก็มีให้เลือกอยู่หลายขนาดด้วยกันครับราคาไม่แพงเลยถ้าหากได้มาแล้วก็พิจารณาสถานที่ในการปลูกเลี้ยง สักนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นไปได้ควรจะปลูกเลี้ยงเจ้าใบเงินใบทองใบนาคเนี่ยในพื้นที่ได้รับแสงแดดเต็มวันเป็นดีที่สุด แต่ถ้าได้แสงแดดหย่อนคล้อยไปมากกว่านี้ก็สามารถจะปลูกในพื้นที่ได้รับแสงแดดอย่างน้อยสัก 4-6 ชั่วโมงต่อวัน ตลอดจนการปลูกภายใต้ร่มไม้ใหญ่ ซึ่งมีแสงส่องลอดมาบางช่วงระยะเวลาแบบนี้ก็ใช้ได้เลยครับ อย่างไรก็ตามไม่แนะนำในการปลูกในพื้นที่ร่มรำไร มีแสงจ้าฟุ้งกระจายก็คือได้รับแสงแดดโดยอ้อม แล้วก็คุณภาพของแสงไม่ได้เข้มมากนักแบบนี้ การเจริญเติบโตของเจ้าใบเงินใบทองใบนาคจะไม่ดีเอาเสียเลยนะครับ ร้ายที่สุดก็คือใบอ่อนใบย้วยปกลง แล้วก็ตัวสีของใบไม่เกิดอาการด่างแบบนี้ เพราะว่าพยายามจะสร้างคลอโรฟิลล์ขึ้นมาจับแสงแดดเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง ถ้าเกิดอาการแบบนี้นะครับ แนะนำให้ย้ายสถานที่ปลูกสถานเดียวเท่านั้น
Okay.
เมื่อเราได้เจ้าใบเงินใบทองใบนาคมาแล้วนะครับ เรื่องวัสดุปลูกก็ไม่ยุ่งยากแต่ประการใด ขอเพียงให้ใช้ดินปลูกเดิมที่มีอินทรีย์วัตถุสูงๆนะครับ ถ้าไม่มีไม่เป็นไร เราก็เอาดินเดิมขึ้นมา1ส่วนนะครับ แล้วก็ผสมคลุกเคล้ากับอินทรีย์วัตถุอย่างปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอีกสัก1ส่วน แบบนี้ก็สามารถจะใช้เป็นวัสดุปลูกได้ดีแล้ว ในเรื่องของตำแหน่งปลูกเนี่ยก็ควรจะเลือกในพื้นที่ได้รับแสงแดดเต็มวันเป็นดีที่สุด แต่ถ้าจะหย่อนคล้อยลงมาหน่อยไม่เป็นไร แต่ขอให้พื้นที่นั้นไม่เป็นพื้นที่น้ำขังท่วมชื้นแฉะแบบนี้ ใบเงินใบทองใบนาคไม่ชอบเลยนะครับ พยายามหลีกเลี่ยง แต่ถ้าจะปลูกริมน้ำไม่เป็นไร พอให้อยู่ในสูงกว่าระดับน้ำไว้หน่อยเป็นเรื่องที่ดีเลยครับ นอกจากนี้แล้วเรื่องการให้น้ำก็ไม่ยุ่งยากแต่ประการใดเลยครับ ถึงแม้ว่าเป็นต้นไม้ที่ชื่นชอบน้ำพอสมควร แต่การขาดน้ำเป็นระยะเวลาหลายวันเมื่อเราปลูกติดแล้ว ก็สามารถจะเว้นไปได้สัก 3-4 วันได้อยู่นะครับ แต่ถ้านานกว่านั้นโอกาสที่จะเหี่ยวแห้งตายก็จะมีสูง เพราะฉะนั้นรดน้ำทุกวันเป็นดีที่สุดอย่างน้อยวันละ1ครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูแล้ง ถ้าหากมีอากาศแห้งความชื้นสัมผัสน้อยมากๆ อากาศร้อนมากๆแบบนี้ ถ้ารดน้ำเช้า1ครั้งได้ เย็นอีก1ครั้งได้ ก็จะทำให้เจ้าใบเงินใบทองใบนาคดูสวยสดใสขึ้นมากๆ อย่างไรก็ตามเรื่องของการให้น้ำนั้นจัดว่าเป็นต้นไม้ที่อึดอดทน พอสมควรเลยครับ ต่อมาเรื่องการให้ปุ๋ย แนะนำเลยว่าไม่จำเป็นจะต้องใส่ปุ๋ยเคมีให้เปลืองสตุ้งสตางค์แต่ประการใด แนะนำให้ใช้ปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยคอกนะครับ หรือเป็นมูลไส้เดือนดินก็ได้นะครับ หรือเป็นปุ๋ยหมักก็ได้ โรยลงไปที่บริเวณโคนต้นมีผลดี 2 อย่างคือ 1 ให้ทั้งธาตุอาหารไนโตรเจน ฟอสฟอรัส แล้วก็โพแทสเซียม ที่มีอยู่ในปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักต่างๆเหล่านั้นอยู่แล้ว สนับสนุนการเจริญเติบโตของกิ่งก้านใบทำให้เขาเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีผลดีต่อมาก็คือทำให้โครงสร้างของดินดีด้วยนั่นเองนะครับ ใส่ปุ๋ยคอกใส่ปุ๋ยหมักบ่อยๆ แบบนี้ดีเลย ต้นไม้ชื่นชอบครับ
Okay.
นอกจากนี้แล้วเรื่องของโรคและแมลงที่เจอบ่อยๆ น่าจะเป็นเรื่องของแมลงซะมากกว่าครับ โดยเฉพาะแมลงปากกัดต่างๆหนอนชอบมากๆ แล้วก็รวมไปถึงแมลงปากกัดอย่างตั๊กแตนก็มีโอกาสในการที่จะเข้ามากัดกินเจ้าใบเงินใบทองใบนาคของเราได้ด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าหากอยากจะเจอตัวเขาก็แนะนำว่าให้มาในช่วงระยะเวลาค่ำๆนะครับ ประมาณสักทุ่มสองทุ่มมาพร้อมกับไฟฉาย ส่องเข้าไปเราก็จะเจอเจ้าหนอนน้อยต่างๆเหล่านั้นที่เข้ามากัดกินต้นไม้ของเราจับออกนะครับแล้วก็ถ้าหากเกิดการระบาดก็แนะนำว่าให้ใช้ชีวภัณฑ์โดยใช้ไลนิ่งนะครับในการผสมน้ำฉีดพ่นในช่วงระยะเวลาเย็นๆสุดท้ายก็ทำให้หนอนนั้นเบื่ออาหารแล้วก็ตายไปในที่สุดนะครับแล้วก็ไม่ทิ้งสารเคมีให้เป็นอันตรายกับสวนของเราด้วยถ้าหากเป็นตั๊กแตนก็แนะนำว่าให้ใช้เมทาซานในการผสมน้ำฉีดพ่นนะครับแล้วก็พยายามให้โดนตัวเขาแบบนี้โอกาสที่ตั๊กแตนเหล่านั้นจะสู่ขิตล้มหายตายไปมีสูงเลยครับการดูแลรักษาเรื่องหนึ่งที่จำเป็นต่อการทำให้เจ้าใบเงินใบทองใบนาคอยู่กับเราไปได้นานก็คือการตัดแต่งกิ่งให้เขาอยู่ในระยะที่เหมาะกับสวนของเรานะครับเพราะฉะนั้นก็ดูเล็งทรงเขาไว้แล้วก็ใช้กรรไกรตัดแต่งกิ่งเนี่ย ตามเข้าไปตัดแล้วกิ่งเหล่านั้นอย่าทิ้งนะครับนำมาปักชำ แล้วก็ทั้งปักชำในน้ำแล้วก็ปักชำในพื้นที่ดินโดยตรงแต่ต้องรักษาความชื้นให้เหมาะสมนะครับเขาก็จะมีโอกาสให้รากได้ง่ายมากๆเราก็จะได้ต้นใหม่ มาแจกเพื่อนๆหรือขยายพันธุ์ไว้ในบ้านเรือนของเราได้ดีมากๆเลยครับนอกจากนี้แล้วเรื่องของการใช้งานเรามักจะได้คำแนะนำจากผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเรือนนะครับว่าควรจะมีต้นไม้สามต้นนี้ติดบ้านเรือนไว้ในว่าชื่อของเขาเป็นมงคลกับผู้อยู่อาศัยนั่นเองมีเงินมีทองมีนาคไว้ในบ้านเรือนนะครับเรื่องของการใช้งานในพิธีกรรมบางอย่างอย่างเช่นขึ้นบ้านใหม่อย่างนี้ก็ควรจะมีใบเงินใบทองใบนาคเป็นองค์ประกอบในการปลูกลงเสาเอกแล้วก็รวมไปถึงในพิธีมงคลต่างๆก็ควรจะมีใบเงินใบทองใบนาคไว้อยู่ด้วยในตามคติ พื้นถิ่นของแต่ละถิ่นที่นะครับเชื่อไว้หน่อยก็ดีนะครับปลูกไว้ในบ้านเรือนเพราะว่าใบเขาสวยมากๆแล้วก็เลี้ยงดูได้ง่ายด้วยหากท่านมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของใบเงินใบทองใบนาคอย่างไรบ้างอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกมือเย็นหน่อยนะครับโดยคอมเมนต์อยู่ที่ใต้คลิปนี้ ด้วยนะครับ
Okay.
และนอกจากนี้แล้วถ้าหากท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่ปลูกต้นไม้แล้วประสบปัญหาในการถูกโรคและแมลงเข้าทำลายต้นไม้ของเราแล้วตัวท่านเองก็ไม่อยากจะใช้สารเคมีให้เป็นอันตรายกับสวนของเราและระบบนิเวศของเรามือเย็นเชิญชวนทุกท่านได้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจาก Apply Chem ประเทศไทยนะครับมีชีวภัณฑ์ให้เลือกใช้ทั้งชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดโรคแล้วก็ชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดแมลงโดยที่ไม่ทิ้งสารเคมีให้เป็นอันตรายกับระบบนิเวศของเรา เชิญชวนทุกท่านได้เลือกซื้อเลือกหาใช้กันนะครับถ้าสะดวกทางช่องทางออนไลน์ Shopee Lazada ก็มีให้เลือกซื้อกันและนอกจากนี้ถ้าอยากจะสั่งซื้อโดยตรงกับ Apply Chem ประเทศไทยก็สามารถไปที่ Facebook Fanpage Apply Chem ประเทศไทยและนอกจากนี้แล้วถ้าหากท่านสะดวกทางไลน์ก็สามารถจะแอดไลน์ของ Apply Chem มีแอดมินคอยตอบอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ
Okay.
สาระดีๆในการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆมีอยู่เป็นประจำที่มือเย็นสตูดิโอนะครับเชิญชวนทุกท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้มีโอกาสหลงเมื่อเจอมือเย็นเป็นคลิปแรกแล้วก็มือเย็นเชิญชวนท่านได้กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้และถ้าจะให้ดี ไม่พลาดสาระดีๆจากมือเย็นไปแล้วก็เชิญชวนท่านได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิปท่านจะได้รับสาระดีๆอย่างนี้ก่อนใครเลยและนอกจากนี้ถ้าหากคิดว่าคลิปนี้ดีแล้วก็เป็นประโยชน์กับท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ด้วยกันก็ช่วยกดไลค์หรือกดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอแอปพลายเคมประเทศไทยแล้วก็ใบเงินใบทองใบนาคขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ